มีอยู่วันหนึ่งกระต่ายเนี่ยเดินมาบอกเต่าว่าเฮ้ยมาวิ่งแข่งกันเปล่าถ้ามึงวิ่งแข่งชนะกูเนี่ย กูจะให้เงินมึงหนึ่งล้านบาท เต่าก็ตอบว่าก็มาดิไอ้เปรต พอมาถึงวันที่วิ่งแข่งละ สิงโตจะเป็นคนยิงปืนเพื่อบอกสัญญาณ เต่ากับกระต่ายนี่ก็พร้อมกันละนี่ สิงโตทำการยิงปืนปุ้งปุ้งไปสองนัดทำให้เต่าเนี่ยงงว่าเฮ้ยทำไมมันยิงสองนัดวะแล้วกูควรจะวิ่งตอนไหนซึ่งจังหวะนั้นทำให้กระต่ายนั้นได้โอกาสวิ่งก่อนไปเลยนำหน้าไปเลยทำให้เต่านี้ตามหลังช้า พอในจังหวะที่กระต่ายเนี่ยวิ่งนำหน้าไปก่อนกระต่ายก็เหนื่อยก็เลยแอบมานอนในพุ่มไม้แล้วก็คิดว่าก่อนที่กระต่ายจะมาท้าเต่าเนี่ยกระต่ายได้ทำการ เตรียมกับสิงโตว่าเฮ้ย ในวันที่แข่งอ่ะ มึงยิงปืนสองนัดนะเว้ยจะทำให้ไอ้เต่านั่นน่ะมันงง พอเต่ามันงงปุ๊บกูก็จะวิ่งไปก่อนแล้วก็กูก็ชนะไงล่ะซึ่งสิงโตก็ตอบรับโอเคโอเคเพื่อน ตัดภาพวันนี้กระต่ายก็ยังหลับอยู่นอนอย่างสบายซึ่งตอนนี้เต่าเนี่ยก็ค่อยๆมาอย่างช้าๆแล้วก็จะถึงเส้นชัยละ ซึ่งกระต่ายก็นอนอยู่ตรงเนี้ยนะ ทันใดนั้นย้อนกลับไปที่ สิงโต ที่ยิงปืนไปสองนัด ฟับนัดแรกเนี่ยมันตกมาจากท้องฟ้าย้อยมาโดนหัวเต่าปุ๊บ ตายห่า ทำให้ กระต่ายตื่นกระต่ายตื่นนี่ พอกระต่ายตื่นปุ๊บ กระต่ายก็ออกมา ปุ๊บ กระต่ายออกมาแล้วนะ กระต่ายออกมา กระต่ายเห็นเต่าอยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าเต่าได้ตายไปแล้วก็เลยจะวิ่งกำลังจะวิ่งไปละ นัดที่สองที่สิงโตได้ยิงนั้น ลงมาปั๊บ เด้ง กระดองเต่าโดนหัวกระต่าย ตายฮะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าจะวิ่งแข่งเนี่ย แล้วจะใช้ปืนเพื่อไป การยิงเปิดสัญญาณน่ะ อย่าใช้กระสุนที่มัน มีหัว พอละ